อะไรนะ อะไรนะ
เดี๋ยวต้องคุยกับเขา
อืมต้องคุยกับเขา ยังไงเราอาศัยแผ่นดินเขาอยู่
ต้องคอยหาเขา
ลดทิฐิลงหน่อยเขาเดินผ่านก็ถามเขาเดินผ่านก็ถาม
เมื่อกี้ก็ถามแล้วนะ ช้าอยู่ พวกนี้มัน
เนี่ยไม่รู้จะทำยังไงไอ้พวกนี้ ถ้าเป็นหมาอื่นโดนตีอ่ะมันก็เข็ดแล้ว นี่มันดื้อด้านจริงๆตีก็เยี่ยวแตกขี้แตกไม่สน
ตีมันก็นอนให้ตีแต่มันไม่เข็ดไม่จำ
ก็นั่นแหละ ปล่อยวัด กลับสำนักเก่า
ข้ามอะไรของเขามา เราก็ไม่เห็นนะนั่นตัวไหน
ตัวชอบคาบไว้ตัวนี้แหละ
มันไปล่ามไปหลังบ้านนะแม่ ต้องล่ามให้เลิกคาบก่อน
ต้องล่ามล่ามจริงล่ามอย่าไปส่งไก่เลย แล้วก็เอาข้าวเอาแรงเอาไปให้มันกินหลังบ้านนั่นแหละ
ข้าวทั้งวัน
นี่ก็เห่าทั้งวัน
มีอะไรกัน
ไม่รู้ตัวไหนไปคาบขันเขามา
เป็นใครอ่ะ
ไปคาบไปนะไปคาบไปจานข้าวหมาเขา
เออมาเข้ามาใคร
ยายแป๊ว
โอ้โห
เขาเดินมาตามถึงหน้าบ้านเนี่ย
เหี้ย เหี้ยจริงๆมึงย่างมาเหอะ
ก็นั่นแหละไม่รู้จะทำยังไงพวกนี้
ล่ามไม่ล่ามก็ปล่อยวัด
ต้องล่ามอย่าง ล่ามอย่างหลังบ้านนั่นแหละ
ล่ามตรงนี้แหละดื้อ
มันดื้อด้านจริงพวกนี้ตีเท่าไหร่ก็ไม่จำ
เธอน่ะตามใจมันเกินไปมันดื้อเราเราเอามันไม่อยู่ ตีตีจะตีให้ตายก็
มันนอนให้ตีอ่ะแต่มันไม่จำอ่ะ
เออน้อยตี ยากแล้วเมียเรามันคนอย่างนี้ด้วย ทะเลาะกันทั้งชาติอ่ะ มาแล้วมันดื้อแต่ก่อนถ้ามันไปได้อะมันไปได้นะไม่ใช่นั่นเลย
คิวถูกต้องเลยมันควร ว่าไงแม่ มึงดูกล้องสิประมาณหกโมงสิบนาทีอะว่าหมาตัวไหนมันคาบของไปแต้วมา ข้างรถมึงเออ เดี๋ยวดูให้หกโมงสิบนาทีนะเดี๋ยวเราเจอมาด่าหรอ เดินมาเก็บมาดิเพราะว่า
น่าจะหกโมงตรงอ่ะลองดู
หกโมงตรงหรือเปล่าดูจากหกโมงมา